ไม่ต้องมาหาดอกเอ้ยแค่นี้ละอุ้ย เป็นไร
จำที่รัก
กินเนี่ย
เพื่อนโทรมา
แฟนเก่า
คือบ่หลับ
ช่างมันเถอะ
นั่นโทรมาอีกเหรอ
ให้รับมา
รับตัว
เดี๋ยวนะเผื่อมีเรื่องนะ
เออเพื่อเขามีธุระจำเป็น
ฮัลโหล เอา จีมาคิดถึงอะไรมีแฟนใหม่แล้ว อย่ามาพูดหลายจีมาคิดถึงอะไรจีมาหา ทำไมเป็นแฟนเก่าแล้ว เป็นบ้านี่เขาอยู่กับแฟนใหม่ เออ ไม่ต้องมาหาดอกแค่นี้ละ อุ้ย เป็นไร
เปล่า
วางสายเร็ววางสายเร็วมันโทรมา
วางสายแล้วโอ้ย
โอ้
คนก็กินอันนี้ก็จำแซ่บ
จำแรงเสีย ก็จำแรงเสีย
อ๋อจำแซ่บเนาะ
กันไหนไหวรับสายไหม
ก็รับก็ไม่ได้ว่าอย่างเนี้ย ก็ไม่ได้ว่าอย่างนี้ล่ะก็จำแซ่บเด้ล่ะ
จำแซ่บ
เอออันนี้มันแซ่บ
โอ้ ตายแล้ว กินเขาดีกว่าช่างมันเถอะช่างมันโทรมาทำไมดูนี่โอ้ยไร้สาระ
ก็ไม่ได้ว่าอย่างนี้